หนุ่มสาวราว หนึ่งพัน ล้านคนเสี่ยงหูหนวกจากหูฟังและดูคอนเสิร์ต สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่า ตามรายงานที่องค์การอนามัยโลกเป็นผู้นำการจัดทำ พบว่าคนหนุ่มสาวกว่า หนึ่งพัน ล้านคนทั่วโลก อาจเสี่ยงกับการสูญเสียการได้ยินจากการใช้หูฟัง หรือการฟังเพลงในคอนเสิร์ตที่มีเสียงดัง พร้อมเรียกร้องให้หนุ่มสาวระมัดระวังในเรื่องของการฟังเพลง ทั้งยังกระตุ้นให้รัฐบาลและบริษัทผู้ผลิตเครื่องเสียง ช่วยป้องกันการได้ยินของประชาชนในอนาคต งานวิจัยดังกล่าวที่ได้รับการตีพิมพ์ในวารสาร บี เอ็ม เจ Global Health ศึกษาข้อมูลของงานวิจัย สามสิบสาม ฉบับ รวบรวมข้อมูลของผู้ร่วมวิจัย อายุระหว่าง สิบสองถึงสามสิบสี่ ปี พบว่าคนหนุ่มสาวราว ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ มีพฤติกรรมการฟังเพลงที่เป็นอันตรายขณะใช้หูฟัง และอีก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต้องเจอกับเสียงที่ดังกว่าระดับที่ปลอดภัยในสถานบันเทิง เช่นคอนเสิร์ตหรือผับ